วันนี้ผมมี 2 วิธีพากย์เสียงคลิปสั้นลง TikTok ง่ายๆนะครับที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเวลาเราถ่ายฟีด TikTok เนี่ยเราเห็นครีเอเตอร์หลายๆคนเนี่ยเขาพากย์เสียงให้กับคลิปวิดีโอเขาในลักษณะนี้นะครับนี่คือตัวอย่าง
วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok
ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะสงสัยว่าทำยังไงวันนี้เนี่ย Minute Sharing ของเรานำวิธีง่ายๆมาฝากมือใหม่ทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมบูม Minute Sharing นะครับสำหรับคอนเทนต์ 101 ใน EP นี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์วิธีการพากย์เสียงคลิป TikTok สำหรับมือใหม่ วันนี้ผมมี 2 วิธีนะครับ กับการพากย์เสียงนั่นเอง คลิปพากย์เสียงนะครับหรือว่าคลิป voice over เนี่ยจะเป็นลักษณะคลิปที่เราใช้ footage หรือว่าภาพวิดีโอเดิมที่เราถ่ายมานะครับแล้วเราพากย์เสียงลงไปในคลิปนั้น คือคลิปลักษณะการ voice over หรือคลิปพากย์เสียงเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้เสียงเดิมนะครับที่มาจากวิดีโอที่เราถ่ายไว้
วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อ
แต่เราจะใช้แค่ตัววิดีโอหรือบรรยากาศตรงนั้นเนี่ยเอามาใช้แล้วเราก็พากย์เสียงลงไปในคลิปวิดีโอให้เหมาะกับสถานการณ์ หรือว่าให้เหมาะกับเหตุการณ์หรือโมเมนต์นั้นๆ นั่นเองครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่วิธีการพากย์เสียงทั้ง 2 วิธีนะครับ วันนี้ผมอยากจะแนะนำเทคนิคหนึ่งดีกว่า ที่เป็นเทคนิคสำคัญเลยที่ผมอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ดูคลิปคอนเทนต์ของเราอยู่นะตอนนี้นะครับ สังเกตไหมครับว่าในขณะที่ผมเนี่ยพูดกับเพื่อนๆอยู่เนี่ยผมก็พูดผ่านไมโครโฟนตัวนี้ทำไมผมเองถึงไม่ได้พูดผ่านตัวกล้องที่อัดอยู่ตรงนี้โดยตรง แต่ว่าเลือกที่จะต่อผ่านไมโครโฟนอย่างไมค์ dynamic ตัวนี้นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการพากย์เสียงที่ดี หรือว่าเวลาเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถ่ายฟีด TikTok ใช่ไหมครับ
ถ่ายคลิปโดยใช้กล้องทำคลิป
จะเห็นว่าหลายๆคลิปทุกวันนี้เนี่ยเขามีคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมากๆซึ่ง
ทำคลิปหรือรีแสดง 5 เทคนิคถ่ายวิดีโอจากยอดขายเนี่ยมากระ
ปัจจัยในเรื่องของเสียงเนี่ยก็มาจากไมโครโฟนที่ดีนั่นเองนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเราไม่ได้มีงบเยอะเนี่ยจริงๆแล้วไมโครโฟนนะครับมีหลากหลาย range ราคามากตั้งแต่หลักพันต้นๆนะครับพันกว่าบาทเนี่ยเราก็สามารถซื้อไมโครโฟนได้ดีแล้ว ซึ่งไมโครโฟนที่ผมอยากจะแนะนำแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันก็อาจจะมีลักษณะกับเขาเรียกว่าแบรนด์อื่นที่ทำคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาตแนะนำตัวไมค์ที่เรียกว่าเป็นไมค์ยอดฮิตและกันในตลาดที่เขาก็ใช้อยู่ในครีเอเตอร์หลายๆคนนั่นก็คือไมค์ DJI นะครับตัวนี้ DJI Mic 2 นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน นี่คือ DJI Mic 2 ตัวนี้ก็คือตัวที่ต่อเข้ากับ มือถือของเรานั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าจอ เดี๋ยวผมจะต่อ Connect ให้ดูด้วยนะครับ ซึ่งไมค์ที่ดีเนี่ยก็จะช่วยให้เราได้คุณภาพเสียงที่ดีขึ้นนั่นเอง แต่ว่าไมค์ในลักษณะนี้ที่เป็นไมค์เขาเรียกว่าเป็นไมค์ไร้สายนะครับ คือไมค์พวกนี้เนี่ยเราก็สามารถหาซื้อได้ในราคาที่มีตั้งแต่พันต้นๆ ก็ได้คุณภาพเสียงที่โอเคแล้วเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยการพากย์เสียงคลิปวิดีโอสิ่งหนึ่งที่สำคัญนะครับ นั่นก็คือไมโครโฟนนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะลองต่อลอง Connect ลอง test ให้ดู แล้วก็เรียกว่าเดี๋ยวพอเราเริ่ม อัดกันจริงๆนะครับ เดี๋ยวก็จะเห็นว่าเสียงที่เราพูดเข้าไปโดยตรง แล้วก็เสียงที่เราพูดผ่านไมค์เนี่ยมันจะมีผลลัพธ์ที่ต่างกันยังไง เดี๋ยวผมจะทดสอบเป็น A/B test ให้ดูไปด้วยเลยละกันนะครับ คือพวกนี้ความสะดวกของเขาเนี่ยก็คืออย่างอันนี้มันจะเป็นในลักษณะของตัว Type C ครับเราก็สามารถที่จะเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ เสียบเสร็จเมื่อเรากดเปิดเครื่อง มันก็จะขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการที่เราเนี่ยต่อ Connect และถ้า ผมเปิดไมค์อยู่แล้ว เราก็จะเห็นจากตรงนี้เลยว่าเสียงของเราเอง range เสียงของเราเองเนี่ยดังเบาอะไรไปยังไงนะครับ อันเนี้ยเราก็สามารถที่จะมอนิเตอร์เสียงได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของไมค์ที่มีราคาที่สูงขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ต้องดูในเรื่องความเหมาะสมด้วยบางคนเนี่ยถ้าคิดจะลงทุนจริงจังอันนี้ก็เป็นตัวเลือกของแต่ละท่านละกันนะครับ สำหรับวิธีที่1นะครับในการพากย์เสียงเนี่ยเราก็สามารถที่จะพากย์เสียงลงไปใน แอป TikTok ได้โดยตรงนะครับ ข้อดีก็คือความสะดวกแล้วกันนะครับ ที่เขาก็สามารถ ที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะพากย์เสียงลงไปพากย์เสร็จแล้วก็สามารถที่จะโพสต์ลงได้เลย แต่เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูก่อนครับ เพื่อมาเปรียบเทียบทั้งข้อดีและข้อเสีย แล้วก็เบื้องต้นเลยเนี่ยเดี๋ยวตัวโทรศัพท์เครื่องนี้นะครับ ผมจะยังไม่เสียบไมค์ดูก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาลองฟังผลลัพธ์กันนะครับ แล้วก็ความต่างด้วย จะได้เห็นว่าทำไมผมถึงบอกว่าไมค์เนี่ย มีส่วนสำคัญมากกับการที่ทำให้เสียงคลิปวิดีโอเนี่ยดีได้นะครับ โอเค ขั้นแรกเราก็เข้าไปที่ TikTok ได้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ TikTok แล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราทำเนี่ยเราก็คือเดี๋ยวผมทำให้ดูทีละสเต็ปเลยเนาะ จะได้เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ เรากดที่ปุ่มบวกตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในกรณีที่เรามีวิดีโอที่เราถ่ายไว้แล้ว เราอยากจะพากย์เสียงลงไปโดยตรงเลยเนี่ย ก็ให้เราเลือกหาวิดีโอที่เราต้องการนะครับ แล้วกด next เพื่อที่จะ import เข้ามา แต่ว่าเราต้องกดขออภัยนะครับ แต่ว่าเราต้องกดปิดเสียงเพลงที่เขาแนะนำตรงนี้ขึ้นมาก่อน ผมก็จะกดกากบาทตรงนี้ เสียงก็จะหายไปละนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มอัดนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูเช็คหน้าจอไปพร้อมกัน แต่น่าจะเห็นจากหน้าจอที่ผมอัดจากสกรีนแล้วนะครับ นั่นก็คือเราอยู่ที่หน้าจอที่เตรียมพร้อมจะเข้าไปอัดละ รอกดปุ่ม Record นั่นเอง แต่ก่อนที่เราจะเขาเรียกว่า ลงเสียงพากย์เสียงเนี่ย มันก็ต้องมีบทพูดหรือว่าสคริปต์ใช่ไหมครับ ซึ่งบางทีเนี่ยผมก็จะใช้มือถือเครื่องนึงที่ใช้อัดเสียงลงไป สมมุติว่าในกรณีนี้เราอัดลง TikTok เนี่ย แต่เราไม่มีวิธีดูบท ผมก็อาจจะ เขียนบทลงไปในมือถือในลักษณะนี้ด้วยนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากรู้วิธีการเขียนบทเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมแทรก EP ที่ผมพูดเรื่องนี้ไว้นะครับ ไว้ให้ใน description ด้วย เผื่อจะได้เข้าไปดูกันได้นะครับ เพราะว่าสคริปต์เนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญนะครับ กับการที่เราจะคิดว่าเราจะพูดอะไรยังไงให้กับคลิปที่เราไปถ่ายมาดีนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยดีกว่า เราก็กด record ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองอัดเลยนะ อันนี้พอเราเข้ามานะครับ มันก็จะมีปุ่มที่เป็นปุ่มสีแดงที่เป็น recording แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นในลักษณะ timeline ที่เมื่อเรากดอัดปุ๊บเนี่ยเส้น timeline ก็จะวิ่งคลิปก็จะวิ่ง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 ไปในลักษณะนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มกันเลยละกันนะครับ วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่มอเชียงใหม่กันครับ อันนี้เนี่ยเวลาเราในกรณีที่ว่าเราอัดผ่านมือถือโดยตรงเนี่ยเราอาจจะต้องถือในระยะที่ประชิดนิดนึงนะครับไม่ห่างจนเกินไปแล้วก็ไม่ใกล้จนเกินไปเพราะเสียงมันจะมีเสียงแทรกแตกๆเข้ามาได้เดี๋ยวเรามาลองฟังไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่มอเชียงใหม่กันเนี่ยครับมันจะมีเสียง Echo เข้ามาค่อนข้างเยอะมากนะครับในการที่เราเนี่ยอัดผ่าน TikTok ในลักษณะนี้เดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกับการที่ใส่ไมค์ลงไปดีกว่าว่าผมติดไมค์เข้าไปปุ๊บเสียงจะดีขึ้นไหมและดีขึ้นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันเดี๋ยวผมก็จะต่อไมค์เข้าไปเลยเหมือนเดิมที่เราลองทำกันให้ดูเมื่อกี้เนาะ โอเค test ตัวเสียงกันนะครับ เดี๋ยวผมจะถือผ่านตัวนี้นี่ก็คือตัวไมค์เนาะเดี๋ยวเรามาลองอัดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เริ่มลงเสียงอีกครั้งหนึ่งไปที่ voice หรือเสียงนะครับแล้วก็กดบันทึกแล้วก็กดปุ่มสีแดงเพื่อเริ่มอัดอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่มอเชียงใหม่กันครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังผลลัพธ์กันดูหน่อย วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่มอเชียงใหม่กันครับเนี่ยเสียงมันจะค่อนข้างต่างมากๆนะครับเพราะว่าเสียงที่พูดผ่านไมค์กับโทรศัพท์โดยตรงเนี่ยไมค์ทั้งสองแบบเนี่ยมันต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้คลิปที่มีคุณภาพเสียงที่ดีแล้วบางทีเนี่ยเสียงเราเล่าเรื่องน่าสนใจจริงแต่ว่าถ้าเสียงเราไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้ ตัวคลิปเนี่ยดูแล้วไม่มีคุณภาพดูไม่น่าสนใจเลยทันทีเหมือนกันนะครับดังนั้นก็อาจจะต้องคีปเรื่องเสียงที่ดีไว้ด้วยนั่นเองเนาะอันนี้ก็จะเป็นวิธีแรกนะครับซึ่งเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ย เราก็อาจจะไปที่ save ต่อนะครับพอผมกด save นะครับเนี่ยแล้วเราก็เดี๋ยวผมลองดูอีกทีหนึ่งนะครับสักครู่ เนี่ยเราก็สามารถที่จะใส่ text ได้นะครับหรือว่าใส่สติ๊กเกอร์ใส่เอฟเฟกต์อันนี้ก็คือเป็นลูกเล่น detail ที่เราอยากจะเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ แต่ว่า ข้อเสียเนี่ยคือในลักษณะวิธีนี้เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ edit อะไรได้มากมายนักนะครับ หรือว่าตัดต่อแก้ไขเนี่ยก็อาจจะยาก ก็อาจจะเหมาะกับการลงเสียงในแบบง่ายๆ การพากย์เสียงในแบบง่ายๆนะครับ ที่แบบอาจจะพากย์ตามสถานการณ์ แล้วก็อาจจะไม่ได้เน้นคุณภาพมากมายนัก ก็จะใช้วิธีนี้ได้ แต่เรามาดูอีกหนึ่งวิธีกันดีกว่าครับ ว่าผมใช้ในวิธีไหน แล้วก็โปรแกรมตัวที่ 2 ที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนั่นก็คือ capcut นั่นเองนะครับ คือ capcut เนี่ยเป็นโปรแกรมตัดต่อโปรแกรมหนึ่ง ซึ่งข้อดีของการใช้ capcut ในการพากย์เสียงเนี่ยผมอาจจะเปรียบเทียบง่ายๆ ก็คือเราสามารถพากย์เสียงลงไปบนแอปตัดต่อ ซึ่งการพากย์เสียงลงไปบนแอปตัดต่อเนี่ยเมื่อเราพากย์เสียงเสร็จ เราสามารถที่จะตัดต่อแก้ไขหรือว่าให้เสียงกับภาพตั้งปรับให้มันตรงกันได้ อันนี้ก็คือข้อดีของเขานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ capcut เลย เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบด้วยนะครับว่าการที่ผมต่อไมค์กับการที่ผมเนี่ย ถอดไมค์ wireless ตัวนี้ออกเนี่ย มันจะ ต่างกันไหมนะครับหมายถึงคุณภาพเสียงเนาะแต่ว่าเท่าที่ผมเคยลองเนี่ยเมื่อเราอัดเข้าไปใน capcut โดยที่ไม่ได้ใช้ไมค์แต่ว่าใช้ไมค์ที่ติดกับกล้องเลยนะครับ ก็ยังได้เสียงที่ค่อนข้างโอเคเขามีการปรับแต่งเสียงในระดับหนึ่งเลยที่ช่วยให้เสียงเนี่ยมีคุณภาพดีกว่าที่เราอัดลงไปบน TikTok ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับ โอเคครับสำหรับวิธีที่2นะครับที่เราจะใช้แอป capcut นะครับก็ให้เราไปที่ตัวโปรแกรมหรือว่าแอป capcut ตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ step ถัดไปเนี่ยให้ไปที่ New Project ปุ่มนี้เลยนะครับ เมื่อเราเข้าไปที่ New Project แล้วนะครับเราก็ Import คลิปวิดีโอที่เราต้องการเข้ามานะครับ พอผม Import เข้ามาแล้วนะครับก็ใช้คลิปเดิมเลยกับคลิปที่ผมเนี่ยได้ไปสอนที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เหมือนเดิมนะครับคราวนี้เองนะครับวิธีที่เราจะใช้อันนี้เราจะถอดไมค์ออกไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราลองอัดเสียงดูแล้วเปรียบเทียบเห็นความแตกต่างนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวิธีถัดไปนะครับ ผมจะไปที่เสียงนะครับแล้วไปที่บันทึกหรือว่า record ตรงนี้ นะครับ เนี่ยจะมีปุ่มสีฟ้าในลักษณะเนี่ยขึ้นมาแล้ว โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยอย่าลืมนะครับว่าเราต้องมีตัวสคริปต์เนี่ยที่พร้อมด้วยนะครับเรา จะได้พูดไม่ติดขัดนั่นเองแต่ว่าวิธีในการพากย์เสียงเนี่ยทำยังไงให้พากย์เสียงแล้ว ทีเดียวจบหรือว่าพากย์เสียงได้โดยที่ไม่ได้เสียเวลามากพากย์เสียงแบบเขาเรียกว่า พากย์เสียงโดยที่ไม่ต้องแก้ไขเยอะเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำใน EP ถัดไปนะครับก็คือเรามีเทคนิคพากย์เสียงยังไงให้เราแบบไม่ต้องพากย์เสียถ่ายซ้ำแล้วซ้ำอีกเนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาแชร์เทคนิคให้ใน EP ถัดไปเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเกาะติดกันใน episode ของเสียงตรงเนี้ยไปอีกสัก 2-3 EP นะครับเพราะผมมีเรื่องมาแชร์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามกันด้วยนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มพากย์เสียงกันต่อเลยดีกว่า กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะครับเขาจะนับถอยหลัง 3 2 1 วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่มอเชียงใหม่กันครับ แล้วก็กดปุ่มเดิมเพื่อหยุดนะครับ หลังจากนั้นเองนะครับก็คือเราสามารถที่จะ กด ถูกตรงนี้ได้นะครับ เสียงก็จะเข้ามาละนะครับ หรือว่าถ้าเรากดที่ enhance voice เนี่ย แต่อันนี้ก็จะเสียตังค์นะครับ คือจะเป็นในลักษณะที่จะปรับเสียงเราให้มีคุณภาพขึ้นอีกนั่นเอง แต่ว่าของผมเนี่ยจะเป็นตัวโปรอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้เราพูดถึงกรณีที่เป็นแบบฟรีนะครับ คราวนี้เนี่ยเราติ๊กถูกได้เลยนะครับ แล้วเราก็ลองมาฟังเสียงของเราดูก่อน
วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อ
วันนี้ผมอยากพาเพื่อน โอเค เดี๋ยวผมปิดเสียงเดิมให้ก่อนนะครับ มันมีเสียงทับอยู่
วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่มอเชียงใหม่กันครับ
เห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นเสียง จะมีเส้นเสียงเพิ่มขึ้นมาอยู่ใน layer ถัดมาข้างล่างนะครับ อันบนจะเป็นวิดีโอเนาะ อันล่างจะเป็น layer ของเสียงนั่นเองนะครับ อันเนี้ย ผมรู้สึกว่าผมพูดช้าไป เห็นไหมมันจะมีช่วงที่ทิ้งช่วงในตรงนี้ค่อนข้างเยอะ ผมก็วิธีการง่ายๆครับ เดี๋ยวเรากดติ๊กถูกก่อน กดที่เส้นเสียงนะครับ แล้วกดที่ split หรือว่าคัตตรงนี้ออกนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมจะลบตรงนี้ทิ้ง ถัดมาเนี่ยผมจะแตะค้างที่ตัวเส้นเสียงนะครับ แล้วก็ขยับมาข้างหน้า เดี๋ยวเราลองฟังดูกันอีกครั้ง
วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่ม
อันนี้เห็นไหมครับว่าตัวเสียงที่มาจาก โปรแกรม capcut อันนี้ผมไม่ได้ต่อไมค์นะ เขาให้เสียงที่ค่อนข้างดี ดังนั้นเนี่ยใครหลายคนที่อาจจะมีข้อจำกัดนะครับ ว่าเราอาจจะยังไม่พร้อมที่จะซื้อไมค์ไม่พร้อมที่จะลงทุนตอนนี้ แต่อยากอัดคลิปลงเสียงพากย์เสียงลงใน TikTok เนี่ย ใช้ capcut ในการพากย์เนี่ย โดยไม่มีไมค์ก็ยังพอได้ แต่ขอให้อยู่ในบรรยากาศห้อง หรือว่าสภาพแวดล้อมห้องที่เป็นลักษณะปิดหน่อยไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ก็จะสามารถอัดได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ผมว่าตัวนี้เขาช่วยแต่งเรื่องเสียงมาในระดับหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวถัดไปเดี๋ยวเรามาลองเสียบตัวไมค์ DJI Mic 2 เข้าไปกันครับ เดี๋ยวผมจะลบเสียงเดิมออกก่อนนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิม เวลาเราจะลงเสียงตรงไหนนะครับสำคัญมากอย่างหนึ่งคือเห็นเส้นสีขาวตรงนี้ใช่ไหมครับ เวลาเรากด play คลิปเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะขยับเส้นสีขาวตรงนี้ ไปเรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะเริ่มอัดในตำแหน่งไหนเนี่ยให้เรา เลื่อนไปที่ตำแหน่งนั้นเดี๋ยวผมลองค้างที่ตำแหน่งนี้ดูเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมเสียบไมค์แล้วกด Record คิดซะว่าเราจะเริ่มในช่วงนี้นั่นเอง เดี๋ยวผมเสียบเข้าไปละ เทสเสียงมีสีขึ้นโอเคนะครับ เส้นเสียงขึ้นแล้ว เดี๋ยวเรามาลองพากย์ผ่านตัวนี้กันอีกทีหนึ่ง อันนี้เราใช้ไมค์เนาะ เรามาดูความแตกต่างไปพร้อมๆกันละกันนะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มอัดกันเลย เราไปที่ Record หรือบันทึกนะครับ แล้วกดปุ่มนี้ได้เลย วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่มอเชียงใหม่กันครับ แล้วก็กดหยุดเหมือนเดิม นะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงไปพร้อมกันกดติ๊กถูก เห็นไหมมันจะเริ่มที่ช่วงนี้แทนนะครับ ถ้าเส้นสีขาวอยู่ตรงไหนแล้วเรากดอัด record ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่เริ่มนั่นเองเดี๋ยวลองฟังกันดีกว่าเนาะ
วันนี้ผมอยากพาเพื่อนๆไปดูผมสอนตัดต่อปั้นช่อง TikTok ที่มอเชียงใหม่กัน
เนี่ยครับเสียงมันก็จะให้เนื้อเสียงที่ดีขึ้นนะครับก็คือเมื่อเราแบบเสริมตัวไมค์ตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เสียงเนี่ยเนื้อเสียงน้ำเสียงต่างๆเนี่ยมันดูชัดมันดูน่าฟังแล้วก็ดูเคลียร์ขึ้นนั่นเองนะครับและ2วิธีที่เราได้ลองกันไปสักครู่ก่อนหน้านี้นะครับก็เป็น2วิธีง่ายๆนะครับผมมองว่าทั้งคู่เนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าใครชอบและสะดวกแบบไหนแต่ว่าอย่างที่ผมเตือนแนะนำดีกว่าผมไม่ใช้คำว่าเตือนผมใช้คำว่าแนะนำนะครับอยากจะแนะนำว่าอย่างน้อยเราควรจะหาไมค์สักตัวนะครับอาจจะไม่ต้องใช้ไมค์ในราคาแพงซึ่ง ในไมค์ที่ range 1,000 กว่าบาทเนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะมียี่ห้อ Maono หรือว่าอะไรเดี๋ยวผมลองขึ้นใน description ให้นะครับแล้วก็เนี่ยลองให้ดูตัวอย่างเดี๋ยวผมขึ้นที่หน้าจอตรงนี้ให้ด้วยนะครับว่ามันก็มีไมค์หลายๆ range ราคาอย่างเช่นไมค์ตัวหนึ่งที่เป็น Maono ผมจำชื่อซีรีส์ชื่อรุ่นไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้ก็ใช้ดีเหมือนกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงทุนไมค์แพงๆตั้งแต่แรกนะครับและ2วิธีที่เรานำมาฝากกันวันนี้เนี่ยก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะนำไปปรับใช้กับเขาเรียกว่าการพากย์เสียงคลิปตัวเองให้ได้สนุกมากขึ้นแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนะครับแล้วก็ในเทคนิคถัดไปที่เราจะพูดกันในเรื่องเสียงหรือว่าพูดกันในประเด็นของการพูดหน้ากล้องเนี่ยบางทีบางครั้งเราแบบว่าพูดปุ๊บพูดหลายรอบลงเสียงเองก็ตามแต่ว่าพูดผิดคำนึงเริ่มใหม่หมดเลยเนี่ยเราจะมีวิธีในการอัดยังไงเดี๋ยวผมจะฝากทุกท่านดูกันต่อใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยเราจะทิ้งท้ายกันไปตรงที่ตอนนี้ Minute Sharing ของเรานะครับมีคอร์สสอนตัดต่อฟรีด้วยนะครับเพราะว่าใน Minute Sharing ของเราเองเนี่ยเราก็ทำคอนเทนต์กันมาเป็นสักระยะใหญ่แล้วแล้วเราก็มีคอร์สสอนตัดต่อปั้นช่องแบบฟรีสำหรับใครที่อยากจะทำคลิปตัดต่อลง TikTok นะครับเรามีแพลตฟอร์มอย่าง Skill Lane นะครับที่ทุกท่านเนี่ยสามารถเข้าไปเดี๋ยวเราแนบลิงก์ใน bio ตรงนี้ได้เลยนะครับคลิปของเรานะครับเป็นแบบฟรีแล้วก็สามารถเรียนกันได้อย่างจัดเต็มเลยใครที่ตัดต่อไม่เป็นหรือว่าเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มจะตัดต่อเนี่ยลองเข้าไปดูกันได้นะครับแล้วก็รบกวนรีวิวให้พวกเรากันด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยจะได้ทำคลิปดีๆถัดไปได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับสำหรับ EP นี้เนี่ยในเรื่องของการพากย์เสียงลงเสียงก็จบแล้วนะครับสำหรับใน EP ถัดไปผมจะพูดในประเด็นไหนเรื่องไหนเมื่อกี้ผมเกริ่นไปคร่าวๆแล้วเนาะก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ Minute Sharing ใน EP นี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปของเราก็อย่าลืมติดตามกันนะครับแล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเรากันด้วยนะครับแล้วพบกันใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ